ผมเพิ่งทำได้ครั้งเดียว
เขาให้เกือบตั้งฉากอะแล้วก็เห็นว่า
ตั้งฉากตั้งฉากตั้งฉาก
กดไม่ต้องแรงมากอะครับอ่าประมาณนั้นแหละก็ได้แล้วก็ได้แล้ว
งานมันจะได้ตามมามา
เนี่ยเนี่ยใช่ใช่จังหวะที่มันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
อันยาวๆง่ายกว่าปะ
ใช่อันยาวๆมันจะสั่นเยอะกว่า โอ้สุดยอด
เนี่ยได้แล้ว
โหสุดยอดเก่งจัง
โคตรเท่ครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำไม่ได้แล้วรอกูก่อน
เฮ้ยอย่ากดแรงดิเอาอันนี้มันยาวใช่ปะอ่าประมาณนี้แล้วกันมันก็ถู
โอ้โห
เอออย่างนั้นแหละเอียงประมาณเนี้ย
เท่
อันนี้น่าจะยาวเกินนะเฮีย
อืม แล้วก็เอานิ้วนี้ไปกินข้าวต่อ
ล้างมือครับล้างมือ
เฮ้ยเอาทำไมวะ
กูขอให้ได้กูต้องโชว์เพื่อนกูให้ได้
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้รู้สึกลำบากมากนะครับ
กูมึงถ่ายจนกูได้
โอ้ยโอ้ยหักเลย
เอาหน่อย
โอ้ย
จะจะเอาอีกเหรอ
กู กูต้องทำให้ได้
เอ้ย ช็อกญี่ปุ่นในตำนานด้วยวะเนี่ย เอ้ยพอเลิกเราทำช็อกเขาพังมาสามเสียแล้วแต่อันนี้
กูพอใจละ
ตามประเทศไทย.